สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน เช้านี้เป็นเช้าที่วันที่ 23 วันที่ 23 นะคะ 23 มีนาคม พ.ศ. 2564 จ้า อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ 1 เมษายนนะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันที่ 1 เมษายนนะคะ ท่าน เป็นวันที่ทุกๆคนตั้งตารอคอยเนาะเป็นวันที่ทุกท่านตั้งตารอคอย ที่จะมีโชคมีลาภ นะคะ งวดนี้หลายๆท่านวันที่ 1 นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ได้เลขจาก ที่ไหนมาก็แล้วแต่นะ มัน แต่เลขแต่ละทิศแต่ละทางแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ แต่ว่า ท่าน อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะ หลายๆท่านก็ต้องงงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นแม่สาวดำ ลงคลิปเลยนะคะโอ้ย เมื่อวานนี้ คุณแม่ไม่สบายลูกไม่สบาย ไม่สบายมาก นะคะปวดหัวเวียนหน้ามืดหน้าตาลาย นะคะก็โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะนี่เนาะ จ้ะ เมื่อคืน ตื่นปกติคุณแม่จะตื่นสวดมนต์ก็ตี 4เป๊ะใช่ไหมเพราะว่ามัน คือจะต้องตื่นตี 4เนี่ยโดยอัตโนมัติเพราะว่าความชินนะคะ ความชินที่เราตื่นมาสวดมนต์เนี่ย เมื่อถึงเวลา ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ช่างนะลูก เหนื่อย เมื่อยล้าแค่ไหนก็ช่าง เมื่อถึงกำหนดเวลาตื่นนะยิ่งไม่ต้องตั้งนาฬิกานะคะเพราะความชินความเคย ก็ตี 4ก็จะตื่นนะคะสวดมนต์ กว่าจะสวดมนต์เสร็จนะคะ ตามที่ คุณแม่ได้ ร่ำเรียนมา ว่าท่านให้สวดบทไหนบท 1บท 2บท 3บท 4บท 5บททุกบทที่ ร่ำเรียนมาที่ท่านสอนตั้งแต่อีมีนามาเลยค่ะจนมาจนถึง นะคะ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็มาถึงพระคาถาพาหุงมหาการแล้วก็พาหุงมหาการแล้วก็ชินบัญชรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นะคะอิติปิโสเท่าอายุอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า สวดบทเมตตาใหญ่อย่างเงี้ยนะคะคือก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเนี้ย คุณแม่สวดเสร็จก็จะประมาณ2 ชั่วโมงก็จะ6 โมงบางที6:05 น.บางที6:10 น.ค่ะ ทีนี้ เป็นเพราะเราอายุมากแล้วนั่นแหละลูกอายุมากแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปตามวัฏจักรตามสังขารของคนน่ะเนาะ ก็ว่าเอาป่วยเอาป่วยก็ไปคุณแม่ก็เอาป่วยเอาป่วยก็ป่วยป่วยก็บ่ได้สนใจละเอาเจ้าจะเป็นหยังก็เป็นไปป่วยสิป่วยสิเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปเราก็คิดอย่างนี้แหละค่ะ ทำความเคยชินกับความป่วย ทำความเคยชิน กับความลำบาก ทำความเคยชิน กับ อนาคตข้างหน้าก็คืออนาคตที่เราจะต้องไปจากโลกนี้เราต้อง ตั้งสติเราต้องอยู่ ได้กับทุกสถานการณ์ ใช่ไหมคะเราต้องอยู่ได้กับความจน เราต้องอยู่ได้กับความรวยเราต้องอยู่ได้ กับความที่ ว่างเปล่าเพราะว่าอีกไม่นานไม่ว่าใครก็ต้องไปตามวิถีกฎแห่งกรรมใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าใครจะไปก่อนไปหลังแค่นั้นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นต้องทำความ เคยชินกับ อนาคตที่เราจะต้อง ไปจากโลกนี้ให้ได้ นะคะเราต้องทำความเคยชินกับสิ่งเหล่านั้น ก็คือทำความเคยชินกับสิ่งว่างเปล่าทำความเคยชินกับความยากจน ทำความเคยชินกับความร่ำรวยทำความเคยชินกับสิ่งที่ไม่มีอะไรติดตัวเลยอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็มีธรรมะเล็กๆน้อยๆนะคะ มาพูดให้ท่านได้ฟังกันเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขนะคะส่วนตัวเลขโชคลาภนะคะจำคำสาวดำไว้ว่า ท่านจดไว้เลยค่ะ จดไว้นะคะเพราะว่าฝันดีมากค่ะ ฝันดีมากปกติสาวดำจะไม่เคย ฝัน นะคะ ไม่ฝันบ่อยว่างั้นเถอะ สาวดำฝันเมื่อคืนเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ฝันว่า มีพระรูปหนึ่งนะคะ ในฝันนะคะ มาเรียกว่า ให้ตื่น สวดมนต์ว่างั้น เอ๊ะสาวดำก็เกิดมาจนอายุ65ปีแล้วนี่ก็ไม่เคยฝันแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเช้านี่แหละค่ะสาวดำฝันทีนี้สาวดำก็ พอ ท่านเรียกท่านมาเรียกสาวดำบอกว่าให้ตื่นสวดมนต์ จ้ะพอว่าให้ตื่นสวดมนต์เนี่ยสาวดำก็ตื่นเลย พอมาดูนาฬิกา เอ้า นี่มันเพิ่งจะตี 3ค่ะ มันเพิ่งตี 3เองอ่ะ สาวดำนะก็เลยเอามาดูเอ้านี่มันตี 3มันตี 3ก็มานั่งนึกว่าเรานอนตอนไหนก็นอนตอน6 ทุ่ม นอนตอน6 ทุ่มกว่านิดหน่อย แล้วก็หลับไปแล้วก็ฝันว่าพระมาเรียกให้สวดมนต์ ค่ะ บอกว่า ให้ตื่นสวดมนต์ สาวดำก็เลย งงสงสัยค่ะ นี่ขับรถมาอยู่นี่สาวดำก็ยังคิดไม่หายแต่ว่ามาเรียกแม่แม่ แม่แม่ตื่นสวดมนต์ อย่างเงี้ย เอาแต่เสียง ไม่ใช่เสียงเด็ก แล้วสาวดำก็เลย มาดูแล้วเอ้ามันตี 3กว่าฮะก็เลยคุ้นคิด นอนอีกสัก30 นาทีว่างั้นสาวดำว่านะก็คุ้นคิดเรื่องที่ฝันเนี่ยแหละค่ะ สาวดำก็นอนอยู่บ้านหลังใหญ่เนี่ยนอนอยู่คนเดียว แล้วสาวดำก็นะคิดว่าอ้าวแล้วใครมาเรียก หรือว่าเป็นลูกกุมารทอง แต่ว่าเสียงไม่ใช่เสียงเด็กนะเสียงผู้ใหญ่ เสียงผู้ใหญ่เลยแหละ แม่แม่ตื่นสวดมนต์ว่าอย่างเงี้ย เอา ก็เลยมาเล่าให้แฟนคลับฟังว่า ถ้าเป็นลูกกุมารทองก็จะต้องเสียงเล็กเสียงเด็กใช่ไหม หรือว่าเขา ทำเสียงไหนก็ได้เนาะสาวดำก็ไม่รู้จักไม่คือเขาไม่เคยมาหยอกแต่ก็มีเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะเมื่อวานเนี่ยสาวดำตื่นสวดมนต์ใช่ไหม สวดมนต์มาจนถึง เนี่ยค่ะ มาจนถึงบทชินบัญชรจบปั๊บแล้วก็ แผ่เมตตาเสร็จ สาวดำสวดมนต์แล้วก็เสียง อยู่กับหูสาวดำเนี่ยสาวดำนั่งสวดมนต์อยู่นะ นี่สว่างแล้วนะหมายถึงเมื่อวานนี้ เสียงเด็กๆเสียงเหมือนกับเขาทำเอาปากทำจุจุจุแต่ว่า อย่างนี้ค่ะ ทำ อย่างนี้แล้วก็ ทำแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ย สาวดำก็ขนลุกสู้ทั้งตัวเลย ก็ตั้งสติว่าเอ๊ะ เสียงใครเกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงนี้แล้วก็ทำจุ๊บจุ๊บไอ้แบบ จุปากค่ะแบบ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนเด็กเล่นนะคะแบบว่ามาหยอกอะแบบว่าเหมือนถ้าเป็นคนเราเด็กๆเราก็จะชอบหยอกเด็กว่าจะเอ๋อย่างเงี้ยนะคะ จะเอ๋อย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเสียงที่มาดังเข้าในหูข้างขวาสาวดำเนี่ยเสียง แบบนี้แหละค่ะ แบบหยอกอะค่ะรู้เลยในลักษณะ น้ำเสียงที่ทำจุ๊บจุ๊บแล้วทำจ๊ะจ๊ะจ๊ะให้มันนานแล้วก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละคือเสียงหยอก แต่ทีนี้ขนหัวขนตัวนี่ลุกทั้งตัวสู้สู้ขึ้นเลย สาวดำตั้งสติพอตั้งสติแล้วก็ ทำเอามือพนมอยู่ใช่ไหมสาวดำก็เอามือขวาเนี่ย มาจับหูตัวเอง จ้ะก็ไม่มีอะไรแต่ทำแบบเนี้ย2 ครั้งค่ะเมื่อคืนวานแต่วันเนี้ยมาฝันว่า มีคนมาเรียกให้ตื่นสวดมนต์แต่ไม่ใช่เสียงเด็ก แต่เรียกแม่แม่แม่ตื่นสวดมนต์ว่าอย่างเงี้ย สาวดำก็เอ้า ฝันแปลกๆค่ะแล้วสาวดำก็เลยนอนอีกพอนอนแล้วก็คุ้นคิดเรื่องนี้แหละว่าเอ๊ะมีอะไรแปลกๆแล้วก็พอดูนาฬิกาอีกทีก็นอนก็ไม่หลับหรอกคือนอนคุ้นคิดอยู่ว่ามันคืออะไรพอเสร็จแล้วสาวดำก็ไอเนี่ยค่ะก็ตื่นไอก็สวดมนต์ตี 4มาจบ6:10 สาวดำก็เลยออกมาเนี่ยค่ะมาซื้อกับข้าวที่ตลาดเพื่อที่จะไป ที่สวนธรรมค่ะ วันนี้ก็มี พระอาจารย์นะคะหลวงพ่อ นะคะมาเยี่ยม พระอาจารย์มาเยี่ยมพระน้องก็ท่านก็มารักษาตัวค่ะ ค่ะสาวดำก็กำลังมาตลาดก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ท่านฟังเนาะให้ท่านพิจารณาว่าคืออะไร <laughs> สาวดำเกิดมาก็ไม่เคยฝันแบบนี้ แล้วก็ฝันด้วยนะว่าสาวดำเนี่ย นั่งพนมมือก็เหมือนคล้ายๆกับสวดมนต์อ่ะในฝันอ่ะ แต่ว่าเป็น ไม่รู้ ว่ามีอยู่หลายคนน่ะนะมีอยู่หลายคนที่นั่งสวดมนต์ในนั้นก็มีสาวดำด้วยนั่งสวดมนต์อยู่เมื่อคืนเนี่ยค่ะ ก็เลย มัน ฝันแบบนี้สาวดำก็เลยว่า เล่าให้แฟนคลับฟังคนนั้น ว่าจะไม่เล่าละค่ะแต่ว่ามันก็ยังอึดอัดอยู่ในหัวใจเพราะว่าสาวดำไม่เคยฝันแบบนี้ แล้วก็พูดถึงว่าน้องกุมารทองที่ให้โชคลาภมาเนี่ยคือน้องกุมารทองเนี่ย เป็นน้องกุมารทองที่พระอาจารย์ที่วัดถ้ำนาคานั่นให้สาวดำมาท่านจำได้ไหมที่น้องกุมารทองพายแก้ว ให้สาวดำมาที่ว่า ให้มาวันนั้น พอวันหลังมาก็โอ้ย ที่สาวดำติดเครื่องรถใช่ไหมแล้วสาวดำก็ขับมานิดเดียวแล้วสาวดำก็ปล่อยเกียร์ว่างเพื่อเพราะว่าทางมันเป็นอีหลกโคกเคกนะคะ จะให้ค่อยๆมานะมันไปเร็วไม่ได้อยู่แล้วทางขึ้นวัด ถ้ำนาคานะคะแล้ว ถ้าท่านได้ดูคลิปสาวดำจำได้ใช่ไหมคะที่สาวดำที่พ่อปู่ให้น้องกุมารทองพายแก้วมาอยู่กับสาวดำนะคะ เสร็จแล้วสาวดำก็ ขับรถมาแล้วก็สาวดำก็บอกว่ามาทางมันอีหลกโคกเกกสาวดำก็เลยปล่อยเกียร์ว่างพอหลังจากนั้นนะคะรถวิโดดไปเหมือนกบเลยแบบ60อะค่ะไปดูเข็มไม้เอา60เอ้า ตกใจว่าพอแตะไอ้นั่นดูเอ้าเกียร์รถเราก็ไม่ได้ใส่แล้วทำไมรถมาตั้ง60แล้วก็โดดมาเหมือนกบเลยแหละย่องย่องย่องมา <coughs> ทีนี้หัวจะปักลงคลองใหญ่อะคลองใหญ่ๆที่วัดถ้ำนาคา <coughs> สาวดำขอโทษจ้ะ <coughs> ก็เลยตัดสินใจหักขวาเพื่อที่จะให้เบรกกับต้นไอ้ต้นยางต้นใหญ่ๆอ่ะ ท่านจำได้ไหมถ้าท่านดูคลิปสาวดำก็คงจำได้นั่นแหละค่ะ แต่ว่ากลับไม่ชน ไม่รู้หักไปยังไงพอตอนสาวดำ ไอ้เลี้ยวเนี่ยคือเลี้ยว คือกะว่าให้เบรกกับต้นยางใหญ่นั้นเลยขวามือน่ะ แต่กลับไม่ชนต้นยางใหญ่เลยไปรอดไปได้ยังไงแต่สาวดำก็พอตั้งสติได้ก็ขับกลับมาเล่าให้ พระอาจารย์ฟังที่อยู่วัดถ้ำนาคา ท่านก็บอกว่าน้องกุมารทอง เขาไม่เคยได้ขึ้นรถพอเขาได้ขึ้นรถล่ะเขาก็ดีใจ ทีนี้สาวดำก็เลยโอ๊ยถ้าหยอกถ้าเล่นกับแม่แบบนี้หยอกแม่แบบนี้แม่ไม่เอานะแม่ไม่ชอบเด็กดื้อ แม่ไม่ชอบเด็กดื้อไม่ชอบคนดื้อ เพราะว่าโตโต้เขาไม่ดื้อสาวดำพูดแบบนี้แหละพูดกับน้องกุมารน่ะ แต่ตอนนี้มาบ้าน แล้วสาวดำก็เลยเอาลงจากรถเอาน้องกุมารทองลงจากรถน่ะไป ไว้ที่ ข้างๆหิ้งพระข้างๆโต๊ะหมู่บูชาพระที่บ้านสาวดำนะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยเล่าให้ท่านฟัง หรือว่าเป็นน้องกุมารทองสาวดำก็ไม่ทราบค่ะน้องกุมารทองพายแก้วอ่ะ นะคะท่านย้อนไปดูคลิปเก่าๆของสาวดำได้นะคะคือสาวดำมีอะไรก็จะเล่าให้แฟนคลับฟังค่ะ นะคะ โอเคนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านขอให้ท่านโชคดีงวดนี้จ้า